ไม่เคยซื้อรถมือสองเลย แล้วทำไมถึงกล้าตัดสินใจซื้อรถกับทางโชว์รูมมายรถบ้านครับ
ครับก่อนอื่นก็ขอเกริ่นนิดนึงนะครับว่าต้องขอขอบคุณนะครับคุณแอนที่ทำการบ้านมาเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็
ครับ ครับ
ตอนนี้ก็เป็นอดีตภรรยาไปแล้วนะครับ
ครับ
เพราะว่าเมื่อก่อนคือเป็นเมียตอนนี้เป็นแม่ถ้าเราไม่เชื่อแม่เนี่ยไม่รู้จะเชื่อใครนะ
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่โชว์รูมมายรถบ้านจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ และวันนี้ก็เป็นวันดีๆอีกวันหนึ่งนะครับ วันที่ 9 วันศุกร์นะฮะ วันปีใหม่ของพี่น้อง ชาวจีนนะฮะ และก็คนไทยด้วย แล้วก็เป็น เดือนแห่งความรัก ผมเองก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะสัมภาษณ์อยากจะถาม เพราะว่าพี่เบิ้ลเคยบอกว่าไม่เคยซื้อรถมือสองเลย แล้วทำไมถึงกล้าตัดสินใจซื้อรถกับทางโชว์รูมมายรถบ้านครับ
ครับก่อนอื่นก็ขอเกริ่นนิดนึงนะครับว่าต้องขอขอบคุณนะครับคุณแอนที่ทำการบ้านมาเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็
ครับ ครับ
ตอนนี้ก็เป็นอดีตภรรยาไปแล้วนะครับ
ครับ
เพราะว่าเมื่อก่อนคือเป็นเมียตอนนี้เป็นแม่ถ้าเราไม่เชื่อแม่เนี่ยไม่รู้จะเชื่อใครนะ
ครับ
ครับก็จะขับรถผ่านมาเส้นนี้บ่อยนะครับแล้วก็หันมามองดูตลอดว่าเต็นท์
ครับ
ไมล์รถบ้านเนี่ยมีรถสวยๆ ก็ติดตามทางเพจด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ
TikTok หรือว่าใน YouTube นะครับก็
ครับ
มีโอกาสนะครับได้เข้ามาจากสื่อออนไลน์ตรงนั้นแล้วได้มาเห็นของจริงนะครับว่า ของไมล์รถบ้านเนี่ยรถก็คุณภาพเหมือนกับรถมือหนึ่งนะครับก็เลยตัดสินใจว่าจะ
ครับ
ซื้อที่นี่นะครับ
ตัดสินใจอยู่นานไหมครับพี่
ไม่นานเลยครับ
ไม่นานเลยนะ
ครับพอมาเห็นรถปุ๊บก็ชอบเลยแล้วก็ เชื่อมั่นนะครับคือส่วนตัวผมเนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับว่าคุณแอนเขาทำการบ้านแต่ว่าผมเองเนี่ยจะ
ครับ
ให้ความสำคัญกับบริการหลังการขายนะครับก็จะเชื่อมั่นในตัวน้องยอดแล้วก็
ครับ
ไมล์รถบ้านเป็นพิเศษ
ขอบคุณมากมากเลยพี่ขอบคุณมากมาก
นะครับครับ ครับผม
ฝากถึงทาง FC ในช่อง TikTok มายรถบ้านได้เลยฮะ
ครับ ครับก่อนอื่นก็ฝาก ไมล์รถบ้านนะครับแล้วก็น้องยอดแล้วก็น้องไมล์นะครับ
ครับโอ้ยขอบคุณมาก ขอบคุณมากมากเลยครับ
ไว้ให้ลูกค้าทุกท่านนะครับติดตามตามสื่อออนไลน์ต่างๆนะครับช่องทางต่างๆเกือบทุกช่องทางนะครับส่วนตัวเราสองคนนะครับก็ทำหลายธุรกิจหน่อยนะครับหลักๆเลยก็คือร้านท่าทองค้าผ้าที่ท่าทองใหม่
ครับ ครับ อยู่ตรงข้าม
อยู่ตรงข้ามอนามัยเลยครับ
อนามัยท่าทองเลยฮะแล้วก็สาขา 2
ครับอยู่ตรงข้ามอนามัยเลย ตรงนั้นนะครับสโลแกนก็คือว่าคุณคิดถึงผ้าคุณจะคิดถึงเรานะครับส่วนสาขา2ก็อยู่ในเมืองตรงข้าม TTB นะครับตรง โรงเรียนเทพมิตรตรงนั้นก็ท่าทองกาเมนต์ก็ยังมีอีกธุรกิจนิดนึงนะครับก็คือเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับการปักเสื้อสกรีนเสื้อนะครับหรือว่างานพิมพ์เสื้อตรงนั้นก็สโลแกนนะครับก็คือ
ครับ แล้วของ
เราปักทุกอย่างที่ขวางหน้านะครับอะไรที่เข้าท่าเราปักหมด
อ๋อ ปักหน่วยงานองค์กรบริษัทห้างร้านอะไรต่างๆนะครับที่ต้องการเสื้อที่แบบเป็นโลโก้ของตัวเองนะฮะผมบอกเลยผมแอบเห็นแล้วแอบถามราคามานะไม่แพงมากนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ไม่แพงเลยนะฮะและคุณภาพดีด้วยผมเองก็เดี๋ยวผมจบคลิปนี้ขายรถให้ผมก็จะสั่งเหมือนกัน
นิดนึงครับก็มีธุรกิจตัวใหม่ที่ว่าเพิ่งเกิดขึ้นไม่นานนะครับก็คือร้านแม่แอนบิวตี้แอนด์ช็อปนะครับ
ครับ ครับ
ก็เอา
Beauty and Shop
คุณแอนหน่อยพูดหน่อย
ค่ะก็แม่แอน Beauty and Shop นะคะ ก็นี้แม่แอนฝากธุรกิจร้าน แม่แอน Beauty and Shop ไว้ในดวงใจของโซเชียลด้วยนะคะ อยาก เสริมสวยความสวยความงามนะคะ สีผมหรือว่าเรื่องการแต่งตัวไปร้านแม่แอน Beauty and Shop ตรงข้ามอนามัยท่าทองใหม่นะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ
แล้วขอเบอร์โทรด้วยเบอร์โทรติดต่อ
เบอร์โทรนะคะ 0814021304 ติดต่อแม่แอนได้นะคะ
ตอนวันนี้ก็เท่รวยๆขึ้นไปอีกนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
Every time I train myself because of you. If you wanna be in my way, 'cause of me. The stars were shining to me away, whispering, I want you to know you're my world. Every time I'm crazy, it's